ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PAB Finland Channel นะครับทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล มือนี้พี่น้องแสงทองฟินแลนด์ต้องย้ายหมองทำการแสดงด่วนเลยนะครับผมโอ้แบบ คุณพ่อก็คือคิดแบบจนปวดหัวเมื่อคืนว่าจะย้ายไปไหนเนาะคือฝนตกคักเทียพี่น้องนะครับผมก็คือว่าตอนเนี้ย เราได้ทำการย้ายมาอยู่ โรงแรมนะครับผมเข้ามาเซารีสอร์ทนะครับผมเพิ่นมีลานพอดีว่ารีสอร์ทเพิ่นมีลาน เพื่อมีลานสำหรับทำการแสดงพวกหอประชุมพวกเอาไว้แบบอบรม อะไรเงี้ยพี่น้องนะครับผมก็เลยได้มาเซาอยู่นี่พี่น้อง มาตั้งเวทีอยู่นี้นะครับผมคืนนี้พาทีมงาน เมื่อวานเนี่ยใครนั่งคิดนั่ง พิจารณาอยู่เอ๊ะเพลงไหนที่งานเขาจะเสียเหรียญมือนี่สิพี่น้องก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้ก็คือฝนตกฝนตกตลอดเลยพี่น้องก็เลยได้มาเซาหม่องนี่พี่น้อง ก็เลยได้มาเช่าตรงนี้นะครับผมเป็นโดมใหญ่นะครับ เป็นหยังก็ได้มาเซาเพราะว่าบ้านเฮาโดมมาหั่นแล้วพี่น้องสตูดิโอยังไม่เสร็จนะครับผมกำลัง ดำเนินการอยู่ ในระหว่างหน้าฝนนี้คงจะได้เช่าตรงนี้ไปก่อนนะครับผมเช่าหมองนี่เฮ็ดเป็นหมองกุ้มปิดของเฮาซะก่อนพี่น้องแพนแล้วกะ มื้อนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้องว่า นี่แหละย้ายมาอยู่นี่แล้วพี่น้องการแสดงได้คือเก่า แสดงได้เหมือนเดิมนะครับผม ในนามผู้บริหารผู้นำเฮานี่คือเฮาเคว้นคว้าค้นหาหม่องเล่นให้ได้เฮาต้องเล่นให้ได้เฮาต้องมีรายได้ให้ทีมงานเฮาเฮาต้องมีงานให้เขาทำพี่น้อง นะครับผมก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่พี่น้อง ชั่วคราวก่อน ชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่าบรรยากาศแต่ว่าสถานที่คือแบบเหมาะเจาะมากเลย สถานที่คือเหมาะเจาะมากเลยพี่น้อง เห็นไหม คือเหมาะเจาะแห้งพี่น้อง ย้ายเวทีจากบ้านมา นี่เลยนะครับทุกคน ย้ายเวทีจากบ้านมา หอประชุมใหญ่เลยพี่น้องเป็นหมองสัมมนาของโรงแรมอุ่นไอรัก ของโรงแรมรีสอร์ทอุ่นไอรักพี่น้อง เดี๋ยวพาชม นี่เลยพี่น้อง ตั้งใหม่หมดทุกอย่างเลย ตั้งใหม่ทำใหม่หมดเลย อ๋อฉากมีแค่นี้เหรอ สถานที่เหมาะมากเลยนะครับสถานที่เหมาะเจาะมากเลยนะครับ สถานที่เหมาะเจาะมากเลย เสาไล่มือพี่น้อง เช่ารายวันเช่ารายวัน เสารายวันพี่น้อง องค์กรเราก็ ย้ายมาอยู่ตรงนี้หมอเนกาซีให้ศิลปินมานั่งแต่งหน้าแต่งตาพี่น้อง
หนาวค่ะนึกว่าก็ได้หาเสือมาใส่เพิ่มอีกตัว
พิมพ์หน้าคำให้อีสานพระสวบ
เสือกันยาวว่าปฏิบัติสินาไป สวัสดีครับ จากนักดนตรีมาถึง
บ่ไปนั่งที่สวนแสงครับ
กา ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสถานที่ตรงนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกให้ มองที่เป๊ะ เป๊ะที่สุดนะครับ เอา นกเหรอเราอ่ะนกเหรอ นก เลขก็ไม่ถูกถ้าเห็นแต่เมื่อวานอาจจะถูกเลขก็ได้นะ พ่อบีนฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ทีมงานของมานั่งข้างหลังพี่น้อง เท่าเดิมจ้ะเลขกว่าเดิมด้วยไปดูป้าง เลขกว่าเดิม ร่างใจองค์ทรงเครื่องพี่น้อง ในช่วงที่เรารอโดมเสร็จนะครับผม ในช่วงที่เรารอโดม รอ ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จนะครับผมเฮากับสีมาเฮ็ดจะมองนี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ทหารอากาศ
โกนหนวดอยู่ ทหารอากาศของทหารบก
ทหารบก
ทหารบกกับทหารเรือ
ทหารเรือ ทหารบกกับทหารเรือ ทหารเรือกับทหารบก โอ้ มันโคตรเหรอ จริงเหรอ
โอ้
ที่มนุมัติ
บ่ <laughs> จะยังว่าอันนั้นยกหลอดแนวนอนดีกว่า
มันยกไปดอกมีร่างยกหลังอยู่ ยกไม่ได้ยกไม่ได้ เครื่องเสียงกับกำลังใหญ่มากพี่น้อง เครื่องเสียงก็กำลังย้ายมานะครับผม เครื่องเสียงกำลังใหญ่มาก4 โมงแรงต่างเสร็จพี่น้องคือย้ายแบบกระทันหันมากย้ายแบบกระทันหันแบบรวดเร็วเพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง ก็เลยคิดหาหม่องหนึ่งโรงเรียนกับบ่ได้มันไกลชุมชน โรงเรียนกับบ่ได้ มองศาลากลางเมื่อวานกับบ่ได้มันไกลชุมชนแล้วเลือกตรงนี้ที่แบบว่าไม่รบกวน นะครับผมไม่รบกวน ชาวบ้านชาวซองเพื่อนแล้วก็ บ่ให้เสียงไปเล็ดลอดถึงไผเลยก็คือตรงนี้ดีที่สุดพี่น้องมองจัดงานโดยตรงเลยเป็นมองสัมมนามองจัดงานมอง สำหรับ นี่แหละพี่น้องสำหรับการทำงานโดยตรงเลย แพร่ผ้าก็กำลังอาบน้ำกำลังออกมาแต่ว่าข่อยก็ว่ามาสถานที่รอมาเตรียมสถานที่รอมาดูสถานที่รอพี่น้อง อาชีพหมอลำก็คือมาอยู่กับฟ้ากับฝนพี่น้องอาชีพหมอลำคืออยู่กับฟ้ากับฝนนะฮะผมไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว FC ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะครับผมมือในศิลปินรับเชิญเนาะก็มีอีชำนาญอีสานพาสวบนะฮะผมแล้วก็ มาแล้ว อีสานพาสวบพิมพ์นาคำไฮ กำลังใส่จอ LED พี่น้องเวทีก็ขนาดเหมือนเดิมนะฮะ เวทีคือเก่าคือเดิมพี่น้อง พิมพ์นามให้มาหาหรอเด้ พิมพ์นาคำให้มาถึงแล้วแต่ว่าก็ตอนนี้ก็พักอยู่ที่บ้านนะครับให้พักรออยู่ที่บ้าน ก่อนช่วงนี้ สักหน่อยยังเห็นออกมาพี่น้องมาสอบมาอย่าง สงสารทีมงานเราไม่เป็นไรนะครับผมปกติเวทีมันตั้งอยู่บ้านไงแต่ว่า เราก็ได้ย้ายมาอยู่นี่ชั่วคราวว่าเพราะว่าฝนฟ้าอากาศพี่น้อง ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะครับ เราก็ต้องย้ายมา ที่นี่สาก่อนเด้อ ยางทวนทานทวนทานทวนทานพี่น้อง อายหักแทนเขาได้บ่ อายขอเป็นที่คิดต่อ เป็นมองลี้ภัยจากชายคนนั้น มหาปอนหมอแคนสายทองฟินแลนด์หมอแคนคนใหม่
สวัสดีครับ ครับผม
ใช้ไรกว่าเดิมบ่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
เอาเหยียบมานี่มาพี่มาไว้พี่ ฝากเนื้อฝากตัวฝากฝังเผาให้ด้วย
ฝาก เฮ้ยฝากเนื้อฝากตัวซื่อๆแต่ว่าบ่ต้องฝัง
เออ
บ่ฝังไงดอกบ่ฟ้าว
ได้ยินข่าวมาอยู่สายทองฟินแลนด์หรอบ่ช่วงนี้
ครับตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับ
เออ
เพื่อนรับเขาบ้านแล้วนะก็แบบ
บ้าน AF บ่
บอยไม่ใช่
เธอบ้านในเขาเธอบ้านในเขาเธอบ้านในปิ่น
เอาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เธอต้องปิ่นก่อน
เป็นยังไงโอ้ย
โควิด
ตายแล้ว
บ้งเนี่ยเขาเป็นไปแล้วได้เลยนะเธอ
ผมเป็นผู้ที่รอดทุกซีซั่นนี่แหละ
เหรอ
ของหักษาค่อยดี
ป้าคู่บ่าเนาะคู่บ่ามันแข็งเนาะ
<laughs> คู่บา ออกเสียงสิออกเสียงอยู่เมื่อแรกนี่ละสิออกเสียงสิออกเสียงถ้าเบื้องพี่น้องติดตามนาริตะ ติดตามนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 4นาริตะไลฟ์ครั้งที่44นะครับแล้วก็45ด้วยแล้วก็จะมาแบบก็จะมาเซมเรียมนะครับขออนุญาตมาเซมเรียมในนาริตะไลฟ์นะครับเพราะว่า
นาริตาไล
ต่างมาเด่นน้ำมูพยาบาลอื่นมากครับผม
เออ
ขอบคุณต้องขอบคุณไปยังพยาบาลครับผมที่เพิ่นเสียได้รับเลขาคนใหม่ครับ
<laughs> เงินเดือน700บ่
ฮะ
เงินเดือน750
เอาได้ว่าเป็นยังข่อยอาศัยน้ำแม่แฟนครับครับฝากเนื้อฝากตัวครับผมว่าเป็นยัง
เงินเดือนบ่เอาแต่มาไล่เนาะ
เอาแต่
ก็เพราะอะไรเพราะได้เติมน้ำมันกลับบ้านนะพี่น้อง
พ่อได้ค่าน้ำมันครับผมต่างได้มาเรียนน้ำมูครับ
ฝากติดตามแน่
ฝากติดตามครับผมวิทยามหาปอนหรือครับหรือว่าทางเพจ มหาวิทย์ Channel ครับผมเดี๋ยวกสิมีคลิปออกมาเรื่อยๆฝากนะครับเห็นบ่เห็นบ่
เออ
โอเคนะนี่นะติดตามทางนี้นะครับผมครับ เกิดไม่ไงรุ่นกับฝากเนี่ยฝากตัวพ่อแม่พี่น้องครับผมหัวแต่เคยเฮ็ดหัวแต่ได้มีโอกาสมาเฮ็ดต้องขอบคุณไป ขอบคุณไปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยครับ
เพื่อนฟินแลนด์นิสัยดีไหม
เดี๋ยวผม นิสัยดีมากๆเดี๋ยว
ฮ
ติดตามมีคลิปเดี๋ยวข่อยสิเผาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้หมู่เจ้าฟัง
ี เออรอดูรอชม
ว่า รอดูรอชมครับผมเดี๋ยวผมไปเบิ่งน้ำงานก่อนไปเบิ่ง
โอเค ไปยกเล็กซอยเขาแหม่ไม่บ่มีประโยชน์ไปเย้าอย่างไปเฮ็ดเล็กซอยเขา
ยกเล็ก ขอโทษได้บ่ล่ะ
โอเคพี่น้องรอติดตามมือแรกนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรสนุกสนานแน่นอนนะครับผมนาริตาไลฟ์ครั้งที่ 44 นะครับผมพี่น้องรอติดตามซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ากลุ่มนะจ๊ะกลุ่มซื้อได้ที่เพจซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์ทุกรอบที่นี่สินะพี่น้อง เพจซื้อมาซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์ทุกรอบที่นี่นะครับผมซื้อเพจนะพี่น้องนะครับผมอ่ะโอเคพี่น้องเจอกันมื้อแรกนะจ้าสวัสดีจ้า